ส้มตีนวัวจ้ะพี่น้อง ของพี่บอแดงแซ่บนัวจ้ะซื้อตั้งแต่ให้เบิ่งความใสเอ็น ชิ้น แซ่บสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคนมื้อนี้ได้เมนูส้มตำปูปลาร้าแล้วจ้ะเผ็ดๆซวงๆคือเก่าจ้ะ มาพร้อมกับ ส้มตีนวัวจ้ะพี่น้อง ของพี่บอแดงแซ่บนัวจ้ะซื้อตั้งแต่ไปเหรียญน้ำเพลินพุ่นจ้ะ แช่เย็นไว้เย็นๆเลย กินก็ตำบักหุ่งแซ่บๆเอาไว้นี่ ถุงหนึ่งได้หลายค่ะจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขายเด้อจ้ะช่วงนี้ นี่ มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง เที่ยงๆกินส้มตำ สะใจคัก ส้มผักก็มี ส้มผักคั่นใส่น้ำบักพร้าวจ้ะพี่น้องแซ่บ โอ้ ให้เบิ่งความใสเอ็น ชิ้น แซ่บ กรุบกรุบ ลืมบอกไป มื้อนี้ใส่เสื้อประธานห้างเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ทักหาเพิ่นนะจ้ะเพจประธานห้าง กินทั้งขนมจีนทั้งข้าว แซ่บ
ผักบุ้งได้อร่อย อ่ะอะไรนะครับ ได้อะไรนะ ผักไม่หลาย อะไรวะโอ้ยกินเลย นั่นเลยอ่ะ
ชะอม ผักขา กินสดก็แซ่บลวกกินกับข้าวปุ้นซาวก็แซ่บ สด <coughs> ใส่กับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง ส้มตีนวัวโคขุน แซ่บ ได้การจ้ะพี่น้อง <laughs> ลองมึงด้วยจ้ะ ส้มตีนงัวกับส้มตำเนาะปะทะกัน ได้การจ้ะ <laughs> แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ปูนาดอง หอม ใส่ในตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะ รสชาติกลมกล่อม นัวๆ แซ่บ เอาลงอีกก่อนจ้ะพี่น้อง แซ่บ อร่อยมาก เบิ่งตอนจ้ะ คุณนะ <laughs> ใหญ่ ไผมักกินกะ <coughs> เม่นมาบอกกันในเด้อจ้ะ ส้มตีนวัวเนาะกรุบกรุบ ช่วงนี้ เห็ดปวกกำลังออกหลายจ้ะแถวบ้าน เดี๋ยวจักมื้อสิพาแกงเห็ดปวกกิน <laughs> เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคน ยากอยากจ้ะ แซ่บ อิ่มกำลังดี สดอีกจะค่ำนะจ๊ะพี่น้อง เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ส้มตีนวัวโคขุนเนาะจ้ะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆนัวๆจ้ะพี่น้อง กินเที่ยงๆเนาะจ้ะกินส้มตำมันแซ่บเนาะมันส่วงดี คือเก่าเนาะค่ะถ้าหมวยกินสวนลวดกินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพจังได๋ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าอ้อลืมเสื้อไป เสื้อเนาะจ้ะอ้ายขอได้บอของประธานห้างเนาะจ้ะถ้าผู้ใดสนใจก็ทักหาเพิ่นเนาะจ้ะเพจประธานห้างเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย